ท่านผู้ชมคะ เพราะน้ำคือหัวใจสำคัญของการเกษตรนะคะ การจัดสรรพื้นที่เป็นโคก เป็นหนอง เป็นนานะคะ จึงเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ที่ทำให้มีแหล่งน้ำทางการเกษตรค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูเรื่องของโคกหนองนานะคะ และท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ อาจารย์โก้อาจารย์นา พาเรามาดูผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณก่อนเลยที่พาเรามาเยี่ยมชมโครงการนี้นะคะ ท่านอธิบดีคะ ตอนนี้เนี่ยการขับเคลื่อนโคกหนองนา เดินมาถึงขั้นไหนแล้วคะ
ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จมากนะครับในการที่เอางบประมาณของรัฐบาลมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการที่จะพัฒนาพื้นที่ของตัวเองนะฮะให้เป็นพื้นที่ต้นแบบ
อะไรเป็นตัวบ่งชี้ว่าประสบความสำเร็จคะ
ดูที่กระแสความนิยมของผู้คนที่สังคมตื่นตัวในวงกว้างเนี่ยนะครับเพราะว่าพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานภาพฝีพระหัตถ์ให้กับประสบนิกรชาวไทยด้วย
ค่ะ
ในการที่จะแสดงให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ตระหนักว่าทางรอดของชีวิตเนี่ยคือการน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพอมีรูปธรรมจากการนำงบประมาณเนี่ยลงมาสู่พื้นที่ใน เจ็ดสิบหก จังหวัดเห็นพื้นที่จริงเห็นของจริงยิ่งมีความกระตือรือร้นจะเห็นว่ามันเป็นทางรอดจริงๆมันเป็นประโยชน์จริงๆยกตัวอย่างเช่นแปลงที่เรามายืนอยู่เนี่ยนะครับเขามีความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของการดำรงชีวิต
ค่ะ ค่ะ
โดยพึ่งพาตนเองได้ครบวงจรแล้วก็ยังสามารถปลดหนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยเราก็จะมีศูนย์เรียนรู้เรื่องของทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยกระจายอยู่ในทุกจังหวัดจะทำให้เกิดการขยายตัวเรื่องของการน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ไปประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นในอนาคต
ค่ะ เท่ากับว่าทางกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมาตั้งต้นให้ และศูนย์เรียนรู้นี้ก็จะขับเคลื่อนโดยชุมชนโดยชาวบ้านในชุมชน
ครับ อ้าวสวัสดีอดุล
สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านอธิบดีจันโก้จันหนาพาเรามาเยี่ยมชมบอกว่าแปลงนี้นี่พิเศษเลยนะคะเป็นศิษย์เอกทำไมเข้าโครงการนี้
ผมมองว่าโครงการนี้มันไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎีการจดจำแต่เป็นทฤษฎีแห่งการเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา พัฒนาคุณภาพชีวิตของเราและยังสามารถที่จะพัฒนาพื้นที่ทางด้านการเกษตรเนี่ยให้ยั่งยืนได้ด้วยพอได้ในเรื่องของหลักการออกแบบเชิงภูมิสังคมเข้ามาในเรื่องของศาสตร์พระราชาแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆที่กรมการพัฒนาชุมชนมอบให้เราในเรื่องของการทำเกษตรให้ยั่งยืนเนี่ยก็เลยตอบโจทย์และเราก็เลยคิดว่าตรงนี้จะเป็นหนทางรอดที่จะทำให้ครอบครัวแล้วก็ชุมชนของเรามีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนได้
คือต้องบอกท่านผู้ชมนะคะว่าที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่ขุดขุดขุดแต่ว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องมีการเข้าอบรมต้องมีการเรียนรู้รวมถึงการออกแบบพื้นที่ตามหลักภูมิสังคมด้วย
ใช่ครับ
ไปเรียนเนี่ยวันนี้ได้อะไร
องค์ความรู้จากกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้กับเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทฤษฎีบันไดเก้าขั้นในเรื่องของศาสตร์พระราชาหลักการเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาพร้อมที่จะนำมาต่อยอดในพื้นที่ของเราเนี่ยครับการทำเกษตรเนี่ยเราจะต้องมีความเพียรต้องมีความอดทนนะครับในช่วงของระยะของหนึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราจะต้องมีการปรับปรุงดินอาจจะต้องนำในเรื่องของทฤษฎีการห่มดินแห้งชามน้ำชามเนี่ยเข้ามาปรับปรุงเข้ามาใช้รู้หลักในเรื่องของจัดการน้ำถัดมาอีกปีหนึ่งเนี่ยครับเราจะเห็นความยั่งยืนรายได้ที่จะเข้ามาตั้งแต่รายวันรายอาทิตย์รายเดือนและก็รายปีที่ได้จากป่าห้าระดับนั่นเองสูงกลางเตี้ยแร่ดินและก็กินยันหัวการแปรรูปพืชผลทางการเกษตรและนำไปต่อยอดในเรื่องของการขายสุดท้ายแล้วเราก็มีเครือข่ายทั้งชุมชนนอกชุมชน
มีคนมาเรียนรู้ที่นี่มากน้อยแค่ไหน
เฉลี่ยแล้วเดือนนึงเนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่นำไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาพื้นที่ของตัวเองให้เป็นโคกหนองนา
อาจารย์โก้อาจารย์หนาฟังแล้วเป็นยังไงบ้างท่านอธิบดีท่านอธิบดีฟังแล้วปลื้มไหมครับ
ก็ดีใจฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ยืนยันว่า สิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพยายามที่จะเชิญชวนให้พวกเรานะครับน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่มาประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ย มันมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้จริงๆ
ได้โคกหนองนาเนี่ยครับเข้ามาปรับเปลี่ยนชีวิตเราแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะนำเงินเนี่ยครับไปใช้หนี้ได้ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขที่ยั่งยืนได้เราได้น้อมนำในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเข้ามาต่อยอดในเรื่องของหลักการดำรงชีวิตและก็การปรับเปลี่ยนพื้นที่ของเราด้วยสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับด้วยบารมีของพ่อหลวงนะครับที่ทำให้อดุลนะครับมีมีทุกวันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่นำโครงการโคกหนองนาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของเราทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มีรายได้ที่มั่นคงนะครับแล้วก็พร้อมเป็นต้นแบบเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ดี
ก็เป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชา มาใช้จริงด้วยนะคะ
ช่วง สอง ปีเศษเนี่ยมีพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยทั่วประเทศนี่เกือบ ห้าหมื่น จุดแล้ว เป็นหมุดหมายที่สำคัญยิ่งว่าสิ่งที่เป็นพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยบังเกิดขึ้นจริง พี่น้องประชาชนเนี่ยก็เห็นแล้วว่าการน้อมนำเอาหลักทฤษฎีใหม่มาประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยดีขึ้นทำให้เกิดความมั่นคงอย่างยั่งยืน การต่อยอดต่อไปนี้เนี่ยศูนย์เรียนรู้เนี่ยช่วยเพิ่มจำนวนของโคกหนองนาเกิดขึ้นในประเทศเนี่ยอีกเป็นเรือนแสน
ค่ะ
แล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นร่วมกันว่าแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นแผ่นดินทองนะครับ พื้นที่ของเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยอารยเกษตร ขอให้พวกเราช่วยกันมีความรักความสามัคคีมุ่งมั่นในการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่นะครับ ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะและท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะมาร่วมกับเราด้วย
สำหรับปทุมธานีนะครับก็มีพื้นฐานของการเกษตรอยู่แล้วนะครับการพัฒนาโคกหนองนาโมเดลก็จะเป็นการเพิ่มทักษะในการเรียนรู้เอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ที่ที่แห่งนี้มีอยู่ประมาณสิบไร่ ก็โดยการพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ตามฐานต่างๆนะครับ จะช่วยให้คนที่มาเรียนรู้เนี่ยเอาทักษะแห่งความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
และนี่คือสิ่งดีๆที่พามาชมกันนะคะ